อานุภาพ การทำลายล้างของกระสุนขนาด .223 remington นะครับ 1 2 3 นะครับ 3 นัด มาดูกันสิเป็นยังไงบ้าง <laughs> ต้นกล้วยนะครับ 3 ท่อน ดูไม่จืดเลยนะครับ ท่อนแรกขนาดประมาณโคนขานะครับ ท่อนนี้ ก็ถือว่ายังไม่เท่าไหร่นะครับ แต่มาดูท่อนที่2ครับ ในสภาพ ร่างกายมนุษย์นะครับ ที่มีน้ำเป็นองค์ประกอบ เยอะนะครับ เนี่ยเวลาเข้าไปใน ร่างกายมนุษย์แล้ว ถ้าโดนจุดสำคัญนี่ไม่ต้อง ไปหาหมอแล้วครับ น่าจะเสียชีวิตเลย นะครับเละเลยนะครับ ตอนที่2นะครับดูไม่จืดเลย ดูตอนที่3นะครับ ก็เป็น อานุภาพการทำลายล้างนะครับของกระสุนขนาด .223 remington นะครับกระสุนไรเฟิลชนวนกลาง ถ้าในฝั่งของ ทางกองทัพนะครับของทหารตำรวจเนี่ยมันก็จะ ชื่อเป็น 5.56 คูณ 45 มิลลิเมตรนาโต้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเชิงพาณิชย์เนี่ยเขาก็เรียกว่า.223 remington นะครับ จริงๆก็เป็นกระสุนขนาดเดียวกันนั่นแหละครับแต่ว่าเรียกศัพท์ไม่เหมือนกันนะครับ มาให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมนะครับว่า มันเป็นอย่างไรนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ